สวัสดีครับผมหนึ่งบางกอกนะครับปกติเราจะไปดูกันบ้านหลังใหญ่ไซส์แบบ100 ตารางวา หลังนี้ผมพามาอยู่ที่โครงการนันทวันกาญจนาภิเษกนะครับอันนี้ก็จะเป็นบ้านไซส์ประมาณสัก60 ตารางวาครับใครคิดว่าบ้านหลังเล็กๆแล้วเราจะทำน้อยเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ครับส่วนพื้นโล่งจอดรถตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยน finishing ให้ใหม่นะครับจากของเดิมที่เขาปูกระเบื้องไว้เดี๋ยวเราก็จะทำ finishing ใหม่กลับเข้าไปครับเพราะว่าบ้านหลังนี้เราทำทั้งระบบประปาระบบสุขาภิบาลทำใหม่ทั้งหมดครับเนื่องจากว่าตัวระบบของเดิมเนี่ยมันยังใช้งานไม่ค่อยได้รวมไปถึงว่าเราค้นพบว่ามันมีปัญหาบางส่วนที่เราจำเป็นต้องแก้ไขเพื่อจะทำให้บ้านหลังนี้พร้อมอยู่กับทุกคนครับบ้านหลังนี้ก็จะเป็นปัญหาหลักๆก็จะเป็นเนื่องจากว่าสภาพของอายุของบ้านเนี่ยอายุค่อนข้างเก่ามากก็จะมีปัญหาเรื่องของรอยร้าวรวมไปถึงหน้าต่างเดิมก็เป็นหน้าต่างไม้ซึ่งมันผุพังจากอายุการใช้งานที่มันอยู่มานานเราก็ต้องทำการก่อฉาบแต่งเสียมปรับเปลี่ยนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นกระจกอลูมิเนียมใหม่หมดทั้งหลังนะครับรวมถึงไปถึงพวกฝ้าอะไรพวกนี้ครับก็ด้วยอายุการใช้งานเนี่ยมันก็จำเป็นจะต้องเปลี่ยนใหม่หมดรวมไปถึงท่องานระบบไฟฟ้าประปาภายในเนี่ยก็ใช้งานไม่ได้เลยครับก็เราก็ทำการเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดรวมไปถึงฟังก์ชันห้องที่แต่เดิมมีอยู่เราก็ต้องทิ้งแล้วก็เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนฟังก์ชันตัวบ้านกันขึ้นมาใหม่นะฮะแต่เดิมตรงนี้จะเป็นห้องครัวเดี๋ยวเราก็จะย้ายห้องครัวไปอยู่ในโซนตรงนู้นนะแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนตรงนี้เป็นที่ที่กินข้าวรวมไปถึงว่าพื้นที่ด้านข้างตัวนี้ก็แต่เดิมเป็นห้องที่มันใช้งานจริงไม่ได้เดี๋ยวเราจะทำให้มันเป็นห้องอเนกประสงค์โครงหลังคาเดิมมันก็มีปัญหาเรื่องรั่วซึมรวมไปถึงว่าการรั่วจากตัวการต่อเติมเดี๋ยวเราก็จะจัดการเปลี่ยนซ่อมตัวโครงหลังคานี้กันกลับไปใหม่ให้มันเป็นหลังคาที่พร้อมใช้งานครับ ในส่วนนี้ครับตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนห้องซักรีดเดิมของเขาเดี๋ยวเราก็จะทำการฉาบเปลี่ยนพื้นที่ตรงนี้ใหม่เป็นเหมือนลานซักล้างนะครับแล้วก็จะมีการทำระบบตัวของสุขาภิบาลใหม่ทางด้านนี้นะครับ บริเวณนี้เราก็จะทำตัวของระบบท่อของช่องชาร์ปกันลงมาใหม่ แล้วก็เดี๋ยวจะลงถังแซดใหม่บริเวณนี้นะครับแต่เดี๋ยวว่าต้องเคลียร์พื้นที่กันเรียบร้อยก่อนครับ เนื่องจากฟังก์ชันเดิมเนี่ยห้องครัวค่อนข้างจะอยู่ในบริเวณที่มันกึ่งกลางบ้านพอดีซึ่งทำให้ความแออัดของบ้านเวลาเข้ามาก็จะรู้สึกอึดอัดเราก็เลยทำการย้ายฟังก์ชันห้องครัวออกมาเนี่ยเพื่อให้มันเป็นสัดเป็นส่วนของบ้านมากขึ้นงานระบบของบ้านหลังนี้มันก็เลยจะต้องถูกทำใหม่ขึ้นมาเนื่องจากว่ามันไม่ตอบโจทย์กับฟังก์ชันเดิมลงไปถึงว่ามันไม่สามารถจะใช้งานได้ด้วยเท่าที่ควรจะเป็นเราก็ทำการเปลี่ยนให้ใหม่ให้มันเข้ากับตัวบ้านที่เรากำลังจะรีโนเวทกันขึ้นมาครับเป็นไงครับคุณผู้ชมชั้นแรกก็ขนาดนี้แล้วครับ ก่อนที่เราจะขึ้นไปชั้น2นะครับอันนี้ก็จะเป็นโซนของ double volume ตรงของบันไดหน้าบ้านนะครับก็แต่เดิมเนี่ยช่องแสงมันค่อนข้างมีขนาดเล็กเราก็ขยับขยายจัดสัดส่วนให้ใหม่เพื่อให้มันมีแสงรับแสงได้เต็มที่นะครับรวมไปถึงก็จะสังเกตเห็นครับว่าด้วยอายุตัวบ้านเนี่ยก็จะทำให้มันมีรอยร้าวซึ่งทำให้เกิดน้ำรั่วเข้าบ้านเนี่ยแล้วก็จากส่วนของหลังคาต่อเติมเดิมที่เรารื้อออกไปจากโรงจอดรถนะก็ทำให้ผนังพวกนี้เนี่ยมีรอยร้าวค่อนข้างจะเยอะมากซึ่งเดี๋ยวเราก็จะทำการแก้ไขแล้วก็ซ่อมแซมกลับเข้าไปครับ ผนังที่เราซ่อมแซมเสร็จแล้วครับก็ออกลักษณะมาก็จะประมาณนี้ซึ่งอันนี้เรามีการเก็บซ่อมโป๊แล้วเราก็ลงสีภายในรอบแรกไปแล้วนะฮะสุดท้ายแล้วบ้านหลังนี้ก็จะเป็นสีสันที่สวยแน่นอนครับ ครับส่วนห้องน้ำของชั้น2เนี่ยครับก็คือแต่เดิมมันก็มีฟังก์ชันที่ค่อนข้างจะดูโบราณไปนิดนึงเราก็พยายามจัดฟังก์ชันแล้วก็เราทำระบบกันซึมเดินท่อตรวจเช็คงานระบบทั้งหมดใหม่ครับแล้วก็ปูกระเบื้องกลับเข้าไปใหม่ให้ทั้งหมดนะครับ เป็นยังไงบ้างครับทุกอนูการรีโนเวทของบ้านหลังนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานซ่อมแซมเปลี่ยนแปลงหรือแม้แต่ว่างานระบบไม่ว่าจะอะไรก็ตามแต่เนี่ยเรามีการดูแลเอาใจใส่แล้วก็ซ่อมแซมแก้ไขรีโนเวทไม่ว่าจะเป็นบ้านหลังเล็กหรือหลังใหญ่เนี่ยให้เป็นบ้านที่ดีที่สุดสำหรับลูกค้านะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามหรือมีอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกับพวกเราได้นะครับขอบคุณครับ